สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูจะสอนในเรื่องของการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ใครไม่ตั้งใจฟังใครง่วงนอน หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ใครยังเสียงไม่ดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เอามาดูในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ตาดูหูฟัง ดูที่กระดานอย่างเดียวเลย ดูที่จออย่างเดียว เงยหน้าขึ้น มือวางไว้ที่บนโต๊ะ ห้ามแคะ ห้ามแกะ ห้ามเกา ตั้งใจฟังดีๆ มันจะมีผลในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอก เกียรติศักดิ์ ดูจอค่ะ ดูจอ ไม่ต้องไปจับอะไรทั้งนั้น วางเลยค่ะ มือวางเลย วางเลยค่ะ แล้วใครน่ะ นั่งหันหน้าไปทางนี้จิรวรรณ เอามือวางไว้บนโต๊ะ วางบนโต๊ะ ให้ครูเห็นมือทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่ดูแล้วเราจะเขียนตามคำบอกไม่ได้ เมื่อเราเขียนตามคำบอกไม่ได้ เราก็จะเกิดอาการเครียด ทำไมถึงเขียนไม่ได้ เพราะนักเรียนไม่ดูเวลาครูสอนแจกลูกสะกดสะกดคำต้องดู อ้าวคำที่หนึ่ง อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ สัญญาณ เดี๋ยวนะคะ
นะ
อ่า ดูดูก่อนนะคะ จะไปดูที่คำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ กรรมอะไร กรรมวิธี รอเรือ รอเรือสองตัว อย่ากลัว ไม่ต้องปรบมือค่ะ รอเรือ รอเรือสองตัว อย่ากลัว หรือว่ารอหัน พยัญชนะ รอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลง คลื่นเพลงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรลัด บรรลัยใช่ไห อ้าวแล้วเรียนมาดูทีนี้คำว่ากรรมตัวเนี้ย รอเรือตัวแรกแทนด้วยไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองแทนด้วยนอหนู นั่งดีๆหัวหน้า แต่กรรมตัวนี้เป็นออกเสียงเป็นสระอะไรคะสระอำกรรมะ กรรมวิธีอ่านใหม่สิ อ่านว่ากรรมวิธีพูดที่กรรมวิธี มีสี่พยางค์นะกรรมวิธีเวลาเขียนเขียนกรรมแล้วก็วิธี ก็จะเป็นการอ่านเราก็จะอ่านว่ากรรมวิธีเข้าใจไหมคะ สีโสพลเอามือวางไว้ที่หน้าตักที่ข้างบน สีโสพล เอามือวางไว้ที่บนโต๊ะ โปรแกรมเอามือวางไว้บนโต๊ะ ไม่เล่นอุปกรณ์การเรียนนะนักเรียนเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง ห้ามเล่น ห้ามเล่นห้ามพูดกับครูนะเวลาครูยังไม่ถามอย่าพูดนักเรียนฟังอย่างเดียวกรรมวิธีอ่านดังๆ ต่อไปข้อสองอ่านว่าอะไรคะ ปรวะประ ยอโยโยชอโยดนอหนู ประโยชน์ ประโยชน์ ทำไมจึงอ่านประโยชน์ทำไมไม่อ่านประโยชน์ล่ะคะครูขา ปอปลาเป็นอักษรกลางนำหน้าอักษรต่ำ อักษรกลางนำหน้าอักษรต่ำจะอ่านเป็นอักษรนำประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านสะกดอีกครั้งหนึ่งปรอาประ ยาโยโยชอโยนอหนูกาลัน สะกดประโยชน์สิลูก ปรอาปาดังๆเลย
ปลออะปะยอโอโยโยชอโยปะโย
นอหนูกาลัน
นอหนูกาลันปะโย
ประโยชน์ เรื่นเรื่น เรื่น ประโยชน์ เอาเธอสะกดประโยชน์สิลูก
ปลออะปะโยโยโยชโยนอหนูกาลันปะโย
ดีมากเอาต่อไปฟ้าใส
ปลออะปะโยโยโยชโยนอหนูกาลันปะโย
ดีมากมิ้น
ปลอ
ปอลออาประ
ปลออะปะ
โยโยโยชโยด
ยอโยโยชโย
โยโยโยชโยด
ยอโยโยชโย
เอา โยโอโยโยชโยด
ยอโยโยชโย
โยด นอหนูกาลัน
นอหนูกาลัน
พูดดังๆลูกพูดดังๆไมมิ้วน่ะไมมิ้นน่ะพูดดังๆพูดดังๆเลยค่ะเรายังไม่อ้าปากนะเวลาอ่านแจกลูกเดี๋ยวเราก็แจกลูกไม่ได้นะลูกแจกลูกช้าด้วยปรอาประ เอาไมมิ้นสะกดดังๆ ยอโอโยโยชอโยด
โยโยโยชโย
นอหนูการัน
นอหนูการันประโยชน์
เสียงเบาเบานักเรียนสะกดพร้อมกันสิลูก การันเนี่ยเรานำมาไหม เวลาอ่านออกเสียงไม่มีไหมหนูเอามือวางไว้บนโต๊ะสิคนนี้ก็ไม่ค่อยมีสมาธิ เอามือวางไว้บนโต๊ะ นอนหนูการันอ่านออกเสียงไหม การันไม่ทันทคาตเอกาคาเสียงอักษรไม่ต้องปรบมือการันไม่ทันทคาตเอกาคาเสียงอักษร จากการสอนสนุกสนานเราใจจากการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์และประพันธ์เป็นเพลง ฮะ บรรเลงเรียกว่ารอหัน ตายแล้วสองเพลงมารวมกันแล้ว โอเคนักเรียนดูนะคะ อ่ะประโยชน์เนี่ยการันเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้ทันตคาตถ้าเราวางไม้ทันตคาตบนพยัญชนะตัวใดจะฆ่าเสียงพยัญชนะตัวนั้นไม่ให้ออกเสียงเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เขียนถูกไหมประโยชน์ ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ดูดีๆนะเวลาเขียนดูดีๆนะมันเป็นคำควบกล้ำ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ
รถเข็น
รอโรโรสอรถ อ้าปากกว้างๆสะกดตามครูให้เต็มเสียงรอโรโรสอรถ รอโรโรสอรถ รถเข็ม รถเข็ม รอโรโรสอรถ สอเสืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นตัว ไม่ได้ครูมาจากไหน เอกับอาเออาคือสระเอเอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามา
ช่วยกัน
ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะไปให้น่าดู ว่าเรียนรู้ห้องเรียนเป็นเด็กดี อาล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 า ลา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  ลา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  ลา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 อ้าวพี่มาดิพี่พี่ น้ำเจ๊ รสเค็มคำที่ผสมสระเอถ้ามีตัวอะไรเข้ามา ถ้ามีตัว นักเรียนพยายามครูพูดอะไรพูดกับครูนี่แหละลูกเราจะได้รู้เรื่องนั่งดีๆเอาขาไปทางโน้นนั่งดีๆคำที่ผสมสระเอถ้ามีตัวสะกดเราจะเปลี่ยนอะไรนะ
อ่ะเป็น
อ่าเราจะเปลี่ยนอาเป็นไม้ใจครูเก่งมากค่ะปรบมือให้คนเก่งด้วยค่ะ คนใดที่ตอบครูจะจะรู้เรื่องจะเรียนรู้เรื่องคนใดที่นั่งเฉยๆไม่พูดไม่จาไม่หือไม่อือก็จะไม่รู้เรื่องนะเพราะนั้นต้องมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับครูด้วยนะครูถามอะไรให้ตอบด้วย
ค่ะ
เข้าใจไหมคะ ต่อไปค่ะอันนี้อ่านว่าอะไร บริโภค บอใบไม้อ่านว่าบอ อ่านดังๆคนคนตั้งสามสิบคนอ้าปากอ่านดังๆที่บอยไม้อ่านว่าบอ บริโภค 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 ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไร สำคัญ เอาเมื่อกี้คำว่าบริโภคพอสำเภาเวลาเขียนคำอ่านเราจะแทนด้วยตัว คอควายอยู่ในมาตราแม่ มาตราแม่กบมาตราแม่กบไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายขอละครังมีดังกังวานขอละครังมีดังกังวานสารันถูกใจสารัน ไม่ต้องปรบมือไม่ต้องปรบมือเลย กูอยากฟังเสียงจะได้จำ concept ได้ เอาใหม่มาตาแม่กบมาตาแม่กบไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายขอละครังมีดังกังวานขอละครังมีดังกังวานสารันถูกใจสารันถูกใจโยกเยกเลขกบ แม่โกรกโชกแม่โกรกโชกล้วนทั้งคนเลยแม่กบล้วนทั้งคนเลยแม่กบมีสี่ตัวมีสี่ตัวคอควายอยู่ในมาตราแม่กบเวลาเขียนเราแทนด้วยตัวอะไรคะ กอไก่ใช่ไหม อ่านว่าอะไรคะ ตัวสะกดในมาตราแม่กดอย่าสับสนหนุ่มโปรดจำไว้ เขียนบนมือคนรถยนต์บนถนนสับสนจราจรพอยอผู้หญิงอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นตัว เก่งมากค่ะต่อไปอ่านว่าอะไรคะ
วัตถุ
อ่านว่าอะไรคะ วะวะวะตอวะถออูทู
วัตถุ
ตอเต่าอยู่ในมาตราแม่ แม่กด
แม่กด
อ่าวัตถุต่อไป อ่านว่าอะไรคะ
เกียร
กอเอียเกีย
เกียรจอเกียรพอ
เดี๋ยวนะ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  พิมพ์ผิดอย่าพิมพ์ผิด
และจอรอ ไม่ใช่ แล้วรอเรือ
โอเค อ่านว่าอะไรคะ
เกียรติ
เกียรติค้าน ก็เอียเกียเกียจอเกียรติ เรามาดู เรามาดูจอจาน จอจานอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กดแทนด้วยเสียงตัวอะไร คอรอค่ะคอรอคาคานอคานคานไม่โทคานเกียรติค้าน เกียรติค้านคร้านเป็นคำควบอ้ำแท้อ่านออกเสียงรอเรือ โอเคค่ะ
สุขภาพ
อ่านว่าอะไรคะ สุขภาพขอไข่อยู่ในมาตราแม่กบไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังดังบางวานคอระฆังดังบางวานสรันสุขใจสรันสุขใจโยเกเรกบโยเกเรกบเมโกโชเมโกโชคนละคนเป็นแม่กบคนละคนเป็นแม่กบมีสี่ตัวมีสี่ตัวข้ามพอสำเภาเปลี่ยนเป็นตัวอะไรพอพานพอสำเภาเปลี่ยนเป็นพอพานมาตราแม่กบพอพานเปลี่ยนเป็นบอ
ใบไม้
อ่านว่าอะไรคะ สามารถ
สาม
สอสามอมารอรู้รถถอรถสามารถรอเรือถอถุงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดจำได้ไหม
จำได้ครับ
อ่านว่าอะไรคะกอเราปรุงปรุงมาปรุงดีมากค่ะเสร็จเรียบร้อยเอาทวนทีนี้ไม่ต้องแจกลูกนะอ่านเป็นคำนะคะ
ปรุงรส
อ่านว่าอะไรคะเงยหน้าขึ้นแล้วอ่านพร้อมกันดังๆอ่านว่าอะไรคะต่อไป ต่อไป ต่อไป ต่อไปอ่านว่าอ่าทีนี้ใครอยากอ่านยกมือเอายืนเลยค่ะ
พี่วิพี่วิ
ใครก่อน
พี่วิ
อ่าวิวิอ่านเลยนะคะอ่านว่าอะไรคะ
ประโยชน์
ตบมือให้วีด้วยค่ะขอบคุณค่ะใครจะอ่านอีกยืนเลยค่ะ
โอโม่
โอโม
รสเค็ม
ปรบมือให้โอโมด้วยค่ะเก่งมากค่ะใครจะอ่านยืนเลยค่ะเอาหัวหน้า
เก้าบริโภค
ปรบมือให้หัวหน้าค่ะเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ
สำคัญ
เก่งมากค่ะปรบมือด้วยค่ะตบมือให้เพื่อนเลยลูกเพื่อนเพื่อนอ่าน ยกมือเลยใครจะใครจะยกมือเลยค่ะอ้าวยืนเลยค่ะ
เก้าเก้า
อ่านว่าอะไรคะ
วัตถุ
เอาปรบมือให้ก้าวด้วยค่ะ ทวนหน่อยทวนหน่อย อ่านว่าอะไรคะ
เขียนค่ะ
เออเขียนคะโอ้ยฟ้าใสอ่านเหรอเมื่อกี้
ใช่
เอาปรบมือให้ฟ้าใสด้วยค่ะ เก่งมากเลยค่ะฟ้าใสเริ่มเก่งแล้ว ต่อไปค่ะ
สุขภาพ
อ่านว่าอะไรคะ
สุขภาพ
ใครจะอ่านยืนเลยนะคะเอายืนก่อนโมนาพอแล้วค่ะ พอแล้วจ้ะให้คนอื่นอ่าน
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
สุขภาพ
สุขภาพปรบมือให้น้ำตาลด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ก๊อฟอ่านว่าอะไร ก๊อฟอ่านว่าอะไรครับ ก๊อฟ
สามารถ
ปรบมือให้ก๊อฟด้วยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ
ใครอ่ะ
กิ่งฟ้า
ปรุงรส
ปรบมือให้กิ่งฟ้าด้วยค่ะ เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม้มิด ไม้มิดอ่านว่าอะไร เอาช่วยหน่อยที่อยู่ข้างๆกันอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
สำคัญ
สำคัญอ่านว่าอะไรคะ
สำคัญ น้ำ เต้าเที่ยว ประเพณี กระดอน รสชาติ บุญกฐิน
บุญกฐินนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเตรียมตัวเขียนตามคำบอกนะคะ พอแล้วลูกพอแล้ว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  พอแล้วค่ะพอแล้ว
เอาเอา
โอ้ ภูมิทัศน์ลายมือดีขึ้นพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ อาคุณลูกก็จะไปนั่ง คุณฤทธิ์คะ คุณฤทธิ์คะมาถ่ายผลงานนักเรียนค่ะ
เออพอแล้ว ครูบอกว่า ครูบอกว่าพอ
เอ้าเอ้าเอ้า
ใช่
ค่ะหลังจากที่ คุณครูอำพันธ์สอนอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนคัดลายมือคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราลงไปในใบกิจกรรม เพื่อเป็นการซ้ำทวนทบทวนในเรื่องของการอ่านแล้วก็การเขียนควบคู่กันไปค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ